ที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมออกมาไลฟ์สด พูดถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และคอยชี้แนะธรรมะให้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น ที่อาจารย์เบียร์กำลังทำอยู่นั้นไม่สูญเปล่าเลยจริงๆ เพราะยังมีหลายคนที่ไม่มีที่พึ่งทางจิตใจ และไม่รู้ว่าจะหันไปพึ่งใครดี อาจจะทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ หรือหนักที่สุดคือป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ ถ้าได้มีคนที่คอยชี้แนะ คอยนำทางให้ ก็จะดีกับพวกเขามาก ยกตัวอย่างนะครับ คุณท็อฟฟี่ สาวที่เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วไปหาจิตแพทย์มาแล้วมากกว่า ห้า ปี ได้รับยามากินก็เยอะ แต่พอลองเปิดใจ ฟังอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม และลองศึกษาธรรมะ นำมาปฏิบัติตาม ล่าสุดนี้เป็นข่าวดีสำหรับเธอมากครับ เพราะหมอสั่งลดยาแล้ว อาการก็ดีขึ้นมาก เราไปฟังจากปากคุณท็อฟฟี่กันครับ
วันนี้มาหาจิตแพทย์ประจำเดือน หมอสั่งลดยาแล้ว คือตื่นเต้นมากที่จะเล่า นี่ยังอยู่ลานจอดรถโรงพยาบาลอยู่เลย แล้วก็รีบขึ้นมาอัดก่อน คือเราอะหาจิตแพทย์มามากกว่าห้าปี กินยาค่อนข้างเยอะ แต่วันเนี้ยหมอสั่งลดยาแล้ว เพราะว่าหมอเห็นว่าเราดีขึ้นมาก แล้วสิ่งที่เราเล่าให้หมอฟังก็คือหนูรู้สึกตลกมากที่หนูจะเล่าให้หมอฟัง แต่คือหนูไปฟังอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมา แล้วหนูก็ลองปฏิบัติ มันก็ทำให้การใช้ชีวิตดีขึ้นที่เคยเล่าๆไปในคลิปก่อนๆ แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับความเครียดที่ทำงาน เล่าให้เขาฟังว่าเราจัดการตัวเองยังไง หมอก็บอกว่าหมอดีใจมากที่เราเข้าใจตรงนี้ แล้วก็เริ่มศึกษาธรรม ซึ่งหมอก็บอกความลับจักรวาลว่า จริงๆแล้วหมออยากจะพูดกับเราเรื่องธรรมะมานานแล้ว แต่เห็นว่าที่ผ่านมาเราเป็นคนที่ไม่นับ ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะเลย เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะไปแตะเยอะ เพราะกลัวว่าเออเราจะแบบ อินซีเคียวหรือไม่สบายใจในการที่จะพูดบางสิ่งออกมา หมอก็เล่าให้ฟังว่าหลักธรรมะจริงๆแล้วถ้าเป็นหลักปฏิบัติแก่นแก่นของมันจริงๆ มันก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับด้านวิทยาศาสตร์ แล้วเขาก็ดีใจและยินดีด้วยที่เราเริ่มเข้าใจชีวิต เริ่มเข้าใจความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ไปปฏิบัติได้จริงๆ หมอเขาก็ดีใจมาก วันนี้เป็นเซสชั่นแรกที่มาเจอหมอแล้ว เราไม่ได้คุยกันเรื่องการปรับทุกข์หรือการฮีลใจตัวเองอย่างเดียว คือมีการแลกเปลี่ยนความคิดเรื่องการปฏิบัติธรรมการพูดไปแล้วก็ขำไปนะ แล้วก็บอกว่าหมอหนูไม่คิดว่าหนูจะมาถึงวันนี้เลย คือเราก็ค่อนข้างสนิทกับหมอในระดับหนึ่ง แล้วเพราะเราหามานานมากจนแบบพี่ๆที่แบบพยาบาลข้างหน้าเขาก็เขาเห็นเขาเอ็นดูเราเป็นแบบเป็นลูกเป็นหลานคนนึงไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ดีใจที่ เราดีขึ้นเราก็เล่าว่า เราฟังอาจารย์เบียร์มาเป็นครั้งแรกที่เราเปิดใจเข้าหาธรรมะเริ่มศึกษา ท่านอื่นๆแล้วก็หลักธรรมอื่นๆด้านอื่นๆน่ะต่อมาด้วยแล้วพอนำไปปฏิบัติแล้วก็ ดีขึ้นเราก็บอกสิ่งที่ concern ไปว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นตอนเนี้ย มันจะอยู่กับเรานานไหมคือเราไม่รู้ว่าเราจะควบคุมความรู้สึกหรือความทุกข์ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคต หมอก็บอกว่าถ้าเรารู้แล้วถ้าเราเป็นแล้วเขาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการเราว่ายน้ำเราเล่นกีฬาอะไรบางอย่าง ถ้าเราเป็นแล้วมันก็จะเป็นเลย บางทีที่เราไม่ได้ปฏิบัติ หรือเราไม่ได้ไปฝึกมัน มันก็อาจจะมีการหลงลืมไปบ้างแต่ถ้าเรา กลับมาเริ่มทำใหม่ มันก็จะเป็นเร็วขึ้นมันก็จะ คล่องขึ้นหมอก็เปรียบเทียบอย่างนี้มันก็จะ เป็นหลักให้เราไปได้ตลอดอยู่ที่ว่า เราจะดึงมันกลับมาใช้ตอนไหนหมอเขาก็บอกว่าเขาอะเคยไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ท่านนั้นนะเขายกตัวอย่างว่าจิตของเราก็เหมือนสัตว์เลี้ยง ตัวหนึ่งที่มี energy เยอะอยากจะชอบออกไปวิ่งเล่นมากๆเลยสัตว์เลี้ยงของเราอะออกไป วิ่งข้างนอกมันอาจจะไปวิ่งในจุดที่มัน ไม่ดีหรือเป็นจุดที่สกปรก เลอะโคลนอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับจิตเราที่บางทีเราชอบไปแตะกับสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เป็นลบเราก็มีหน้าที่แค่ดึงมันกลับมาเหมือนดึงน้องน้องสัตว์เลี้ยงอะกลับมาก็เหมือนจิตเรา เหมือนถ้าเราดึงกลับมาได้ แล้วโดยที่ไม่ต้องไปว่า ไปว่าจิตไปว่าน้องสัตว์เลี้ยงเราแค่รู้ว่า มันเป็นปกติที่จิตจะ วิ่งออกไปก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าจิตเรามันแบบ ทำไมเป็นอย่างนี้นะแบบไป รู้สึกโทษจิตตัวเองว่าทำไมเราทำอย่างนั้นนี้ไม่ได้ทำไมเราถึงต้องคิดแบบนี้ผมก็บอกว่า อืมมันเป็นเรื่องปกติแค่ดึงมันกลับมาเรามีสติแล้วดึงมันกลับมา แค่นั้นแล้วอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นตาม step เป็น session การพบจิตแพทย์ที่เปลี่ยนไป ก็คือมีการแลกเปลี่ยนหลักธรรม <laughs> คำสอนกันเล็กน้อย แล้วก็ลดยาตอนนอนปกติเราจะต้องมียาช่วยนอนใช่ไหมเราก็บอกว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนอนขนาดนั้นก็คือมีบางคืนที่อาจจะคิดเยอะนอนไม่หลับ แต่ลองเอาอาจารย์เบียร์ที่อาจารย์เบียร์เคยบอกว่าอย่าปรุงแต่งอยู่นิ่งให้ลองกำหนดลมหายใจก็ลองทำดูแล้วมันก็หลับจริง หลับจริงเลยไม่ต้องใช้ยานอนหลับหรือว่าใช้ยาช่วยหลับแล้วตอนนี้ก็เป็น step ของการลดยาลง ครั้งที่สองมั้งในชีวิตหลังจากที่ครั้งแรกคือการเปลี่ยนสถานที่ไปใช้ชีวิตอยู่ภูเก็ตเอาตัวเองออกจากสิ่งที่เรารู้สึกมัน toxic เออครั้งนั้นนะก็ลดไปรอบนึง แต่มันก็กลับมาเป็นใหม่อย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ มันเป็นครั้งที่หมอบอกว่าอาจจะต่างกับครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมทำให้เราดีขึ้นแต่ถ้าเราแบบเหมือนเราไม่ได้แข็งแกร่งจากข้างในอ่ะ มันก็อาจจะแบบ เขวง่ายครั้งนี้เขาบอกว่าถ้าข้างในเราแบบ เริ่มฝึกเริ่มมีความแข็งแกร่งมากขึ้นมันก็จะทำให้ความ stable เนี่ยมันจะอยู่กับเรานานขึ้นครั้งหน้าหมอก็นัดอีกนานพอสมควรเลยนะปกติถ้าอาการดีก็จะไม่นัดถี่ก็มาดูกันว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไง นะ มาติดตามชีวิตหลังจากที่เข้าทางธรรมมาสักพักหนึ่งเริ่มแบบอ่านเริ่มศึกษาบ้างแล้วก็โดยเฉพาะ เหมือนจะเป็นด้อมกระโถนปะแต่ว่าฟังอาจารย์เบียร์ทุกวันเลยอะ ฟังทั้งสดฟังทั้งแห้ง ฟังเขาที่เขาตัดฟังหมดแล้วก็ เอาไป หาเพิ่มเช่นเรื่องล่าสุดคือเรื่อง อ่าทำบาป ทำกรรมแล้วไปนรก นรกอืมมีเพื่อนคนหนึ่งมาปรึกษาว่าเขาอะชอบคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ทีเนี้ย นางก็พยายามบอกเลิก ทำทุกวิถีทางอะให้เขาเลิกแต่จริงๆก็รู้ว่านางอะ เพื่อนอะยังมีใจ เออแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าพอเขาทักมาก็ใจอ่อนทุกที ทีเนี้ยก็เคยบอกวิธีเลิก ผู้ชายกับผู้ชายคนนั้นให้แล้วว่าอืมไปอยู่กับแฟนเธอเดี๋ยวแฟนจะเสียใจหรือเพื่อนก็แกล้งทำเป็นแบบคนพูดจาไม่รู้เรื่องให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ย ก็ทำมาแล้วผู้ชายก็ไม่ไปไม่ตอบก็ทักมาทุกวัน หลังจากที่ไปอ่านว่าถ้าทำไม่ดีแล้วเราจะ ไปอยู่นรกยังขุมไหนขุมไหนถ้าเรา ประพฤติผิดนอกใจคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ผิดศีลใช่ไหมเออก็จำคำ จากอาจารย์เบียร์มาเยอะ ก็เลยให้คำแนะนำเพื่อนว่า มึงมึงลองพูดกับเขาสิว่า โอเคทำทุกวิถีทางแล้วเธอก็ไม่ไปใช่ไหม งั้น เธอพร้อมมาลง เธอพร้อมมาลงนรกกับพี่ไหม มาลงนรกไปด้วยกันสิจ๊ะ มีกี่ขุม เราต้องไปลงด้วยกัน เชื่อไหม ผู้ชายหาย ผู้ชายไม่ตอบอีกเลย ผู้ชายบอกว่าผมยอมแล้วครับ ผมกลัว ผู้ชายไป ผู้ชายตื่นทำ
เอาละครับ หลังจากที่คุณผู้ชมดูมาทั้งหมดแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แอดมินขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวันดารา เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยล่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ